สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันในการจัดการเรียนรู้โดยการใช้ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็จะเป็นรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่ในเรื่องของตัวกลางของแสง โดยคุณครูเกษมณี จรูญพงศ์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาดูเฉลยการบ้านหน้าที่ 112 ข้อที่ 3 ใหญ่คำสั่งบอกว่าให้นักเรียนดูภาพ แล้วบอกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีประโยชน์ต่อสิ่งที่อยู่ในภาพอย่างไรนะคะ ภาพที่1ประโยชน์ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ เราจึงนำมาใช้ในการผันน้ำไปใช้ในสถานที่ต่างๆได้ ส่วนภาพที่2นะคะ เป็นการชั่งผลไม้โดยการใช้เครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะคะ เครื่องชั่งเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบที่เราได้เรียนไปแล้ว ประโยชน์ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยทำให้วัตถุต่างๆมีน้ำหนัก จึงใช้เครื่องชั่งวัดหาน้ำหนักของวัตถุต่างๆได้นะคะ ส่วนภาพที่ 3 เป็นภาพของนาฬิกาทรายนะ ประโยชน์ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นเสมอนะคะ เราก็เลยนำมาสร้างนาฬิกาทรายได้นะคะ ดูข้อที่ 4 นะคะ อ่านข้อความที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ข้อความบอกว่า ปอนั่งรถผ่านถนนที่ตัดเลียบไปตามไหล่เขา และเห็นป้ายเตือนระวังหินถล่ม ข้อที่ 1 นะคะ จากข้อความเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกหรือไม่อย่างไร ข้อนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยสามารถดึงดูดให้ก้อนหินบนภูเขาเนี่ยตกลงสู่พื้นได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ถ้าพบป้ายเตือนนี้นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ถ้าเราพบป้ายเตือนนี้ เราควรหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ เมื่อต้องผ่านเส้นทางนี้ให้สังเกตบริเวณไหล่เขาอย่างระมัดระวังตลอดการนั่งรถผ่านนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับตัวกลางของแสง แสงเดินทางเป็นเส้นตรงจากแหล่งกำเนิดแสง โดยจะเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆก่อนเข้าสู่ตาของเรา หากเรานำสิ่งต่างๆมากั้นแสง แล้วแสงสามารถผ่านไปได้ เราเรียกว่าตัวกลางของแสง ส่วนสิ่งที่นำมากั้นแสงแล้ว แสงไม่สามารถผ่านไปได้ เราจะเรียกว่าวัตถุทึบแสง สิ่งที่กั้นทางเดินของแสงและมีผลต่อการมองเห็นของเรา เราเรียกว่าตัวกลาง โดยตัวกลางนั้นอาจเป็นวัตถุต่างๆ ที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกัน ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ แก้ว พลาสติกนะคะ จึงทำให้มีผลทำให้แสงเคลื่อนที่ผ่านได้แตกต่างกันไป หากใช้ลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่หลังวัตถุเป็นเกณฑ์ สามารถจำแนกวัตถุได้ 3 ประเภทนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน อันที่ 1 ตัวกลางโปร่งใสนะคะ ตัวกลางโปร่งใสคืออะไร ตัวกลางโปร่งใสก็คือวัตถุบางชนิดนะคะ ที่เรานำมากั้นแสงแล้วทำให้เรามองเห็นแสงผ่านวัตถุ หรือมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่หลังวัตถุนั้นได้ชัดเจน แสดงว่าวัตถุนั้นเนี่ยยอมให้แสงผ่านไปได้มาก หรือผ่านไปได้เกือบหมด เราเรียกวัตถุที่มีสมบัติเช่นนี้ว่าตัวกลางโปร่งใส อย่างเช่น น้ำ อากาศ แก้วใส เรามาดูตัวอย่างชนิดของตัวกลางโปร่งใสนะคะ อย่างเช่น แก้วใส พลาสติกใส น้ำ ต่อไปเรามาดูตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่งแสงก็คือวัตถุที่เมื่อเรานำมากั้นแสงแล้วทำให้มองเห็นแสงผ่านวัตถุหรือมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่หลังวัตถุนั้นไม่ชัดเจน แสดงว่าวัตถุนั้นยอมให้แสงผ่านไปได้บางส่วน เราเรียกวัตถุที่มีสมบัติเช่นนี้ว่าตัวกลางโปร่งแสงนะคะ วัตถุที่เป็นตัวกลางโปร่งแสง อย่างเช่น ขวดแก้วสีชา พลาสติกขุ่น กระดาษไข สุดท้ายนะคะก็คือวัตถุทึบแสง วัตถุทึบแสงก็คือวัตถุที่เมื่อเรานำมากั้นแสง แล้วทำให้มองไม่เห็นแสงผ่านวัตถุหรือมองไม่เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่หลังวัตถุนั้น แสดงว่าวัตถุเนี่ยไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้ เราเรียกวัตถุที่มีสมบัติเช่นนี้ว่าวัตถุทึบแสง เรามาดูตัวอย่างวัตถุทึบแสงกันนะคะ อย่างเช่นแผ่นไม้ แผ่นกระเบื้อง แก้วเซรามิกค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็มีการบ้านให้นักเรียนในหน้าที่ 124 อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ